นี่มันก็ดึกมากแล้วนะทำไมเธอยังไม่กลับบ้านอีกอะป่านนี้พ่อกับแม่ต้องเป็นห่วงมากๆแน่ๆเลย ไม่อะฉันไม่กลับบ้านหรอกทำไมอะ ฉันไม่อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว เธอกลับไปเถอะนะ เอ้า แล้วฉันจะบอกกับแม่ยังไงอะ อะไรกันทำไมอยู่ดีๆน้องสาวแท้ๆของเราถึงไม่อยากกลับบ้านนะคะ เอาเหอะเจ้านายไปบอกแม่กับพ่อให้มาตามน้องสาวกลับบ้านกันดีกว่านี่มันก็ดึกมากแล้วนะ เอ้า พี่ๆทำไมไม่เข้าบ้านนะคะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะซันนี้ แย่แล้วพ่อกับแม่ทะเลาะกันและตอนนี้แม่กำลังเดือดมากเลยอะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ รีบลงมาดูเถอะรีบไปห้ามแม่กับพ่อเร็ว
ที่รักนี่คุณทำบ้าได้ของคุณเก็บอาวุธเดี๋ยวนี้
ฉันไม่อยากให้คุณอยู่บ้านหลังนี้แล้วออกไปจากบ้านฉันเลย แม่คะหยุดเถอะ เธอก็อีกคนจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ลูกของฉัน ไปเลยไปไหนก็ไป ทำไมอะคะดูที่หูสิ อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเราไม่ใช่ลูกแท้ๆ โอ้ยเรื่องมันเศร้าเกิน พี่ครับ ได้โปรดให้ผมไปอยู่กับพี่นะครับ
ได้สิงั้นนายก็มาอยู่กับฉันละกันนะรับรองมีแต่ของอร่อย
ทำไมต้องขู่กันแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ขึ้นรถไปเลยแล้วเร็วเข้า ฝากด้วยนะเพื่อนนะ
เมื่อกี้นี้เหมือนมีใครเห็นโอ้ นี่เธอเห็นเหรอใช่ฉันเห็น จัดการมันเลยโอ๊ย แล้วในที่สุดเราก็ถูกจับตัวมา นั่นมัน คนที่โดนจับไปนี่นาทุกคน เจ้าพวกหนู เอาคนนั้นไปไหนอะ เฮ้ยเอาไงดีอะเราถูกจับขังในกรงแล้วจะออกยังไงอะ <laughs> ถ้าเธอพยายามหนีละก็เธอจะต้องโดนหนามหล่นลงมาทับ อย่าได้คิดจะกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นถ้าอยากออกจริงๆก็แก้ปริศนาให้ได้นะไอ้หนู เอาแล้วไงทุกคนเราจะต้องทำการแก้ไขปริศนาต่างๆที่อยู่ที่นี่ โอ้โหปริศนามันก็ไม่ได้ยากปะอะไหนลองดูหน่อยดีว่าจะออกได้หรือเปล่าทุกคน เฮ้ยจะดีเหรอถ้าแก้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะนี่ไงเสร็จแล้ว ช่วย พี่ครับ ในที่สุดก็เจอพี่สักที แล้วนี่นายแก้ไขปริศนาได้หรือยังอะรู้วิธีออกไหม พี่รู้ว่ารหัสมันต้องใส่อันนี้ ใช่ครับพี่ใส่รหัสแล้วก็รีบเพ่นกันดีกว่า เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆไฟมันมืดๆแบบนี้อะ
ไม่รู้สิครับรีบวิ่งไปทางประตูกันดีกว่านะครับพี่
เฮ้ยเหมือนพี่จะได้กลิ่นอะไรบางอย่างเลย
กลิ่นอะไรหรือว่าพี่จะ
ไม่ใช่ และในที่สุดพี่ก็โดนจับ พวกเขาจับพี่มาที่ห้องแลบแล้วจากนั้นพวกเขาก็เอาพี่ใส่เข้าไปในหลอดทดลอง
ใส่ไปเลยเดี๋ยวฉันจะทำการตั้งค่าโค้ดเดี๋ยวนี้ละ ได้เลยครับลูกพี่ อยู่นี่นี่นะหนูจ๋า
โอ้ย
เอาละนะฉันจะทำการกดปุ่มแล้วนะออกมาเร็ว
เขาจะทำอะไรกับเราอะทุกคน
อันดับต่อไปก็ดึงคันโยก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทุกคน พวกเขาเปลี่ยนพี่ให้กลายเป็นหนู ดูดิ
พี่ครับ เราจะทำยังไงกันดี
เฮ้ยอยู่ดีๆประตูก็พังแล้วก็มีนูบตัวใหญ่ เหมือนจะเป็นคนเลวหรือคนดีกันละเนี่ย
เฮ้อเจ้าพวกนี้มันเป็นของฉัน จะหนีไปไหน
สวยแล้วค่ะทุกคนเราต้องรีบเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ ไปที่ห้องเก็บอาวุธ เฮ้ย
พี่ครับเร็วเข้า
หยิบอาวุธ
จัดการมาเลยครับพี่
อุ้ยสรุปมันเป็นคนเลวทุกคนเราต้องกำจัดไอ้ตัวบึกตัวนี้
พี่ครับยิงให้โดน พี่ปลอดภัยใช่ไหม
พี่ปลอดภัย ข้างในนั้นถูกทำลายแล้ว โอเคทุกคน เรารีบหาทางออกกันดีกว่า ที่นี่มันคือบริษัทจับมนุษย์มาแล้วก็เปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นแบบพวกมันแล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นแบบพวกมันเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะเอายังไงต่อ
ตอนนี้เราต้องหาทางออกให้ได้นะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยปริศนาหมดเลย เราต้องหาคีย์การ์ดเราต้องแก้ไขปริศนาต่างๆแล้วก็ต้องหารหัสลับด้วย
รหัสลับคืออะไรเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวพี่จะคอยถืออาวุธป้องกันไว้นะโอ้ยนี่ไงพวกมันจับมนุษย์มาที่นี่ทุกคน
ช่วยพวกเราด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย เดี๋ยวผมขอแก้ไขปริศนาก่อนนะครับพี่
เฮ้ยเราต้องรีบช่วยพวกเขานะ ดูดิหน้าตาน่าสงสารมากๆเลยอะ
พวกเราเป็นคนไร้บ้านพวกมันจับเรามา
ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเราจะต้องทำการแก้ไขปริศนาก่อน พี่ว่าเราต้องหาทางช่วยเขานะ ครับพี่เราต้องทำการสลับภาพแล้วก็เปลี่ยนภาพแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ทำการหาสายไฟให้ครบ ต้องเดินเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็ ทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้ล่ะเนี่ยถือว่าแมปนี้นะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ my god ปริศนาเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าเราฉลาดขึ้น 100% ค่ะทุกคน
พี่ครับไปช่วยกันหาดิอย่ามัวแต่ยืนเฉยๆ
พี่เดินหาหลายรอบแล้วหาไม่เจอ
พี่ครับผมเจอแล้ว
โอเคเปิดประตูเลย ไปกันเถอะรีบออกจากที่นี่กันดีกว่านะ อ้าวแล้วไม่กลับไปช่วยเขาแล้วล่ะครับพี่ว่านะเราสองคนน่ะช่วยไม่ได้หรอกเราต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ไปตามตำรวจมาช่วยน่าจะถูกต้องมากที่สุดแล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นขอกินขนมก่อนได้ปะ
พี่ครับไม่ได้นะครับเผื่อมันเป็นอันตราย
โอเคงั้น ไปกันดีกว่านะ <laughs> โอเคทุกคนหารหัสล็อกเปิดประตูกันดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ว่ะทุกคน
พี่ครับ จากที่เราถอดรหัสกันมารหัสที่ถูกต้องคือ0 0 6 8แล้วก็5แล้วก็
โอ้ยเจ๊ ออกได้แล้วทุกคนแต่เดี๋ยวก่อน โอ้ย ทำไมมันมีกองทัพรออยู่ตรงนี้ล่ะ คุณหลบหนีหรือ จบ chapter ที่2ค่ะทุกคน โอ้โหเป็นการเล่นที่แบบว่าทำให้เราฉลาดขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณน้อง FC ที่มาช่วยเล่นในวันนี้นะน่ารักที่สุด
อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ